สองมีดครึ่งนะครับ เก็บขี้ยางแล้ววันนี้ มีตะขอ เอามืออาชีพนะครับ มายัดขี้ยางโดยเฉพาะเลยเนี่ย มือสมัครเล่นคนกรีด <laughs> ตอนแน่นๆป่ะ
บ่แน่นก็ได้เนาะขายหน้าร้าน
อืม นี่นะฮะ
คันแม่นอันเขาประมูล
สองมีดครึ่งนะครับ
เขาประมูลต้องยัดแน่น
ขายประมูลวันพุธนะครับ
สิบกิโล
เดี๋ยวเราก็จะใส่นี่ ไอ้ซาเล้งนะครับ นี่นะของแม่เนี่ย มืออาชีพนะครับนี่ ใช้คล่องมากเลยนะครับ
ขายอยู่นี่
<laughs> อ้าวเนาะ อ๋อตัวเล็กก็ดึงเอาเลย
ติดนั่นเลย ติดนี่
อืมคอมโปะด้วยนะครับนะ อ่ากองเชียร์ก็ร้องเพลงอยู่นั่น มีนักร้องด้วย อืม คอมโปะนะครับนี่ก็เรียกคอมโปะ เล็กก็ไม่ต้องเกี่ยวเนาะดึงได้เลยนะครับ อืมคร่าวๆนะครับ ใช้เหล็กเกี่ยวดึงอืม ง่ายไว้มืออาชีพมืออาชีพง่าย
อะไรมันก็บ่ค่อย
อันนี้นิดเดียวนะครับ
บ่ออกเลยอันนี้
อืม ต้นมันเสื่อมสภาพมั้ง ต้นก็เยอะต้นก็น้อยนะครับ จะได้กระสอบหนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวพอสอบครึ่งว่ะ
อะไรอยู่นี่
เต็มแล้วครับ
เขาเจ้ามัดจั่งใดวะบ่เคยมัดจักเทื่อเลย
เอา กระสอบคนละอย่างอีกบ่จอ
ของข้อยคือปล่อยเลยเดะ บ่ได้อันนี้ มัดแน่น